สวัสดีค่ะ Home Buyers Hotdeal นะคะ วันนี้พามาดูทาวน์โฮม สอง ชั้นที่ต้องบอกว่าราคาดีดีดีมากเลยแหละ อยู่ในย่านเพชรเกษมค่ะ เริ่มต้น สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าสนใจต้องมาที่นี่นะคะ หรรษา ไลฟ์ เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมด้วยนะ นั่นก็คือเครื่องปรับอากาศนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แถมให้ หนึ่ง เครื่อง แล้วก็ฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ รวมถึงไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ แล้วก็ใครที่มีศักยภาพสูงๆนะ สามารถกู้ได้เกินราคาซื้อขาย สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ย คุณสามารถ add on เข้าไปได้สักแสนสักสองแสน โดยที่โครงการจะทำเรื่องยื่นกู้ให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่คิดค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น ก็ดีนะ ได้เงินค่าส่วนต่างมาซื้อวัสดุ มาซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งให้บ้านเราสวยๆ พร้อมเข้าอยู่ นี่แหละค่ะ ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ ที่ดินประมาณ สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็บริเวณโรงรถจอดได้ สอง คัน แบบหลัง หนึ่ง หน้า หนึ่ง งานก่อสร้างนะคะ เป็น conventional ค่ะ ผนังบ้านเนี่ยก่อด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลัง เราคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วก็สเปควัสดุให้ของดีทีเดียวแหละ อย่างเช่นสีเนี่ยเป็น ที โอ เอ ค่ะ เกรดพรีเมียม แล้วก็วงกบประตูหน้าต่างเนี่ยเป็น ยู พี วี ซี สีขาว สวยงามแข็งแรงด้วย มีระบบล็อก สอง ชั้น แล้วก็มีระบบป้องกันน้ำรั่วซึม กระจก กระจกเขียวตัดแสงนะคะ เนี่ยวัสดุพวกนี้เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวได้สบายๆเลยทีเดียว เข้าไปดูในบ้านกันค่ะ โอ้ ดูปลอดโปร่งพอสมควรเลยค่ะ สำหรับภายในทาวน์โฮมของหรรษา ไลฟ์ เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด เพราะว่า ประตูด้านหน้าหน้าต่างด้านหลังทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้เต็มที่ แต่ว่าขณะเดียวกันการใช้กระจกเขียวตัดแสงเขาก็จะช่วยกรองความร้อนเอาไว้ได้ระดับหนึ่งด้วย ภายในบ้านของเราก็จะไม่ร้อนมากนั่นเอง แล้วก็สเปคด้านในเนี่ยพื้นเนี่ยเป็นแกรนิโตนะคะ เป็นนาโนเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นจะเงางามแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยทีเดียวแหละ อ่ะ layout ของตัวบ้านเห็นไหมคะ มีความลึกพอสมควรเลยนะ ซึ่ง layout แบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ จัดพื้นที่การใช้ชีวิตได้ลงตัวค่อนข้างง่ายเลย อย่างโซนแรกด้านหน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นพื้นที่ของ living ห้องนั่งเล่นของครอบครัวค่ะ นี่โซฟา armchair โต๊ะกลางได้เลยนะ แล้วเนี่ยด้านนี้ก็อาจจะเป็นตู้โชว์ ตู้เก็บของอะไรต่างๆได้ รวมถึงห้องนี้ค่ะ นี่ห้องเก็บของใต้บันไดดูความสูง เห็นไหมสามารถเดินเข้ามาเก็บของได้เลย แม้แต่วงกบที่อยู่ด้านในเนี่ยก็เป็น ยู พี วี ซี เหมือนกันค่ะ ให้ของดีทั้งหลังเลยทีเดียวแหละ อ่ะ มาดูต่อ Living ของเราอยู่ตรงนี้ แล้วถัดมาตรงกลางก็จะเป็นส่วนของ Dining ก็ได้นะคะ โต๊ะอาหารสี่ที่นั่งวางตรงนี้ได้เลยนะ คือลงตัวน่ะ มีความใกล้ชิดกัน แต่ก็จะมีสเปซ มีระยะห่างที่ไม่ทำให้เราอึดอัด แล้วก็ด้านในสุด เห็นไหมคะ บ้านเขาลึกจริงๆ เนี่ยบริเวณนี้อาจจะทำเป็น pantry เป็นชุดครัว เป็นเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่มก็ได้ หรือว่าหนุ่มๆสาวๆรุ่นใหม่ ไม่เน้นเรื่องการทำกับข้าวทานเองอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะเป็นครัวฝรั่งที่ปรุงอาหารที่กลิ่นไม่ฉุนก็ได้เลย หรือถ้าอยากได้ห้องครัวไทยให้มิดชิด อาจจะกั้นด้วยบานกระจกก็ได้ค่ะ กันกลิ่นควันรบกวนได้เป็นอย่างดี แล้วก็บ้านของเราก็ยังได้ความโปร่ง ยังได้ความสบายอยู่ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่หลังบ้านค่ะ นี่ เห็นไหม เรายังได้พื้นที่ที่เราสามารถขยับขยายเป็นห้องครัวไทยอยู่หลังบ้านเป็นสัดส่วนได้เลย แล้วก็อย่าลืมว่างานโครงสร้าง ก่อด้วยอิฐมอญแดง เพราะฉะนั้น คุณอาจจะรื้อ คุณอาจจะทุบขยายพื้นที่ออกไปด้านหลังได้เลย อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่รสนิยมในการตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งห้องน้ำชั้นล่างอยู่ด้านนี้ โอ้ สวยงามนะ ฟังก์ชันครบเลย โซนแห้งพื้นที่ shower แยกกันได้ชัดเจน แล้วก็สุขภัณฑ์เป็นคอตโต้ด้วยของดีอีกแล้ว ขึ้นมาบนชั้นสองแล้วค่ะสำหรับทาวน์โฮมของหรรษา ไลฟ์ เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด สองห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ หนึ่งห้องน้ำที่แชร์ร่วมกัน อ่ะ มาดูห้องนี้ก่อน Master Bedroom นี่ค่ะ Master Bedroom โอ้โห ชอบจัง คุณดูหน้าต่างด้านหน้าสิ บานใหญ่มาก เนี่ย เปิดรับลมได้ เปิดด้านนี้ก็ได้นะ โอ้โห ลงตัว แล้วก็ด้านล่างก็เป็นบานฟิกอีก ทำให้ภายในห้องเนี่ยสว่างปลอดโปร่งที่สุด ซึ่งตรงนี้ Master Bedroom นะคะ รองรับเตียง King Size ได้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นชั้นวางทีวี Built-in ต่างๆ เข้าไป รวมถึงในส่วนของตู้เสื้อผ้าด้วย พื้นชั้นบนค่ะ โอ้ สวยนะ เป็นไวนิลลายไม้ค่ะ แล้วก็เป็น Soft Absorption Floor ด้วย นั่นก็คือเขาจะสามารถรับแรงกระแทกได้ดี เวลาที่เราหกล้มมีอุบัติเหตุเนี่ย ก็จะลดการบาดเจ็บลงไปได้ โอ้ สวยงาม ดู cozy อบอุ่นอบอุ่นเนาะ ความเป็นบ้านแนวลึกอะเนาะ เพราะฉะนั้นโถงกลางข้างบนเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆ walkway เป็นทางเดินยาวๆ สวยๆ ค่ะ ตรงกลางนะคะ นี่ห้องนี้คือห้องอเนกประสงค์ค่ะ เอ้ยโอเคเลยนะ คือสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่ต้องการ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ จะเป็นห้องสำหรับมานั่งไลฟ์สดขายของ ตั้ง shelf วางสินค้าโชว์สินค้าก็ได้ หรือถ้าเป็นดิฉันนะ จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันจะรื้อผนังออกเลย เพราะว่าอะไร นี่เราสามารถรื้อได้โดยที่ไม่กระทบโครงสร้างของความแข็งแรงของตัวบ้านค่ะ แล้วก็จะเปิดโล่งให้เป็นโถงกลางนั่งเล่นอีกจุดหนึ่งก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะ แต่ละคนความต้องการไม่เหมือนกัน แต่ว่านี่คือความยืดหยุ่นที่สามารถทำได้ แล้วก็ถัดมาก็คือห้องน้ำส่วนกลางของชั้นสองค่ะ โอ้สวยเลยแหละ แยกพื้นที่โซนแห้งพื้นที่ shower ได้ชัดเจน แล้วก็รวมถึงสุขภัณฑ์ก็เป็นคอตโต้เหมือนที่ชั้นล่าง ช่วงเวลาเร่งด่วน อยากทำภารกิจตรงกันไม่ยากค่ะ แบ่งไปใช้ข้างล่างได้เลย เพราะมีโซนอาบน้ำด้วยเหมือนกัน ว้าว นี่ห้องนอนที่สองค่ะ อยู่ด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งการที่เราไม่ต้องซอยแบ่งให้เป็นสองห้องเล็กๆเนี่ย มันก็ทำให้เราได้พื้นที่ห้องที่กว้างขึ้น พอห้องกว้างขึ้นปุ๊บ การอยู่อาศัยมันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเอง ห้องนี้วางเตียงใหญ่ได้สบายค่ะ เฟอร์นิเจอร์ข้าวของอื่นจัดมาได้ครบหมดทุกอย่างเลยทีเดียวแหละทำเลที่ตั้งของโครงการหรรษา ไลฟ์ เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะคะ ถือว่าเดินทางได้สะดวกนะ เพราะว่าจากถนนใหญ่เพชรเกษมเข้ามาที่บ้านเราเนี่ย นอกจากซอยเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด แล้วเนี่ย มาทางซอย เจ็ดสิบเก้า ก็ได้ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้ หกสิบเก้า ก็ได้ เห็นไหมคะ แต่ละซอยเนี่ยมีทางลัดเชื่อมถึงกันได้หมด เอาไว้เป็นทางเลี่ยงเวลารถติดได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือว่าการจะเข้าไปในพื้นที่ใจกลางเมืองตอนนี้สะดวกสบายมากขึ้นเยอะนะคะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีหลักสอง อยู่แถวแถวเดอะมอลล์บางแคก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ จะซื้อของกินของใช้เล็กๆน้อยๆเนี่ยแถวแถวรอบบ้านเราเนี่ยมีร้านค้าย่อยร้านสะดวกซื้อบริการค่ะ หรือว่าออกไปที่ถนนใหญ่เพชรเกษม โอ้โห ห้างสรรพสินค้า คอมมูนิตี้มอลล์ โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนดีๆ มีครบเลยทีเดียวล่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นย่านชุมชนที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบถ้วนทุกอย่าง แล้วก็อย่าลืมค่ะ ที่นี่เป็นทาวน์โฮมที่ราคาดีมากๆ บอกเลย สองชั้น สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ราคาเริ่มต้นแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆค่ะ รีบเข้ามาดูกันแล้วกัน ตอนนี้โปรโมชั่นก็คือ เครื่องปรับอากาศ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แถมให้ หนึ่ง เครื่อง ฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ แล้วก็ศักยภาพในการกู้ของเรา โอ้ เครดิตดีมากๆ สามารถกู้ได้สูงกว่าวงเงินที่ซื้อขาย สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น เนี่ย เรา add on เข้าไปสักแสนหรือ สองแสน บาทเนี่ย โครงการยินดีทำเรื่องยื่นกู้กับธนาคารให้ โดยที่ไม่คิดค่าธรรมเนียม ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ เพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียว โอเคมากๆเลยค่ะ สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แบบนี้เลย เข้ามาดูของจริงได้เลยค่ะ หรรษา ไลฟ์ เพชรเกษม 81 ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีนะคะ